สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสถานการณ์น้ำที่ บ้านหนองบัวดีหมีนะครับ น้ำลดลงเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ การจราจร รถยนต์สามารถผ่านได้นะครับ แต่ก็ยังมีน้ำไหลผ่านถนนอยู่นะครับ อันนี้คือบ้านหนองบัวดีหมีนะครับ ด้านนี้ยังมีน้ำท่วม เต็มอยู่นะครับน้ำเอ่อล้นขึ้นมาจากน้ำชีนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆริบๆทางนู้นคือ สะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ ชาวบ้านก็ เริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันได้ตามปกติ พวกเด็กก็หนีไปเล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะครับ แต่ตอนนี้ยูทูบเบอร์ Mongfoto Variety นะครับ ไม่อยากออกแดดมันร้อน ขอรายงานอยู่บนรถนะครับ โอเค อีกสักไม่กี่วันคงจะ ทุเลาเบาบางลงน้ำคงจะหมดนะครับ พี่น้องกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ รถยนต์สามารถวิ่งผ่านได้นะครับ สังเกตว่ารอยน้ำ ที่กำแพงสูงขึ้นไปเป็น เหยียบเกือบ2 เมตรนะครับ ก็ไม่ถึงประมาณ 1.5 เมตร ข้างหน้า มี สวนที่เขาสร้างหมีไว้นะหมียักษ์ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นรถมันต่ำไปไหน โอเคครับ รายงาน วันที่ 1วันที่31เนาะ31 ตุลาคมนะครับ 2564 จะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่อีสานยังมีน้ำ สู้กันต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ อันนี้คือ ปากทางเข้า หมู่บ้านศุภาลัยนะครับ Royal River นะครับ ขอนแก่นตอนนี้น้ำยังท่วมนะครับ น้ำชียังเอ่อล้นขึ้นมาแล้วก็ท่วม ทางเข้าอยู่นะครับ น่าจะเป็นการ เอ่อล้นขึ้นมาของน้ำระลอก2นะครับของแม่น้ำชีนะครับ รถเล็กน่าจะผ่านได้ลำบากแต่รถใหญ่ก็ว่าเรือคงจะผ่านได้ นะครับ Mongfoto Variety นะครับรายงานจาก ถนนมิตรภาพ ปากทางเข้า ศุภาลัยรอยัลริเวอร์ขอนแก่นนะครับ น้ำใสดีน่าเล่นนะ <laughs> แต่คงไม่กล้าเล่นนะครับ